สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ ดูจากคลิปแล้วน่าจะทายกันได้นะคะ ว่าวันนี้เป็นเมนูอะไร เมนูของเราวันนี้เนี่ยก็คือขนมหม้อแกงค่ะ เพื่อนๆเป็นขนมหม้อแกงถั่วนะคะ ซึ่งสูตรแล้วก็วัตถุดิบต่างๆที่เราจะต้องใช้เนี่ยอัตราส่วนเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเขียนทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดดูได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าขั้นตอนในการทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ โดยขั้นแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มจากซอยหอมแดงเอาไว้ก่อนค่ะ ซอยบางๆนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำหอมแดงเนี่ยไปเจียวค่ะ เมื่อเราซอยหอมแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตั้งกระทะเตรียมเจียวกันเลยค่ะ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟอ่อนมากๆมากๆเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปให้เยอะนิดนึงค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่หอมแดงที่เราซอยเอาไว้เนี่ยลงไปโดยที่ยังไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากใส่หอมแดงไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องคนไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ คนไปเรื่อยๆเลยอย่าหยุด เพื่อที่ว่าสีของหอมเจียวของเราเนี่ยเขาจะได้มีความสวยสม่ำเสมอกันทุกชิ้นนะคะ แล้วก็น้ำมันที่เราจะใช้เจียวหอมแดงเนี่ยแนะนำให้เป็นน้ำมันใหม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราจะทำตัวขนมหม้อแกงเนี่ยเราจะต้องใส่น้ำมันของหอมเจียวไปด้วยนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ อย่าหยุดคนนะคะ แล้วก็ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดเลย ไม่อย่างนั้นหอมเจียวจะไหม้ก่อนที่จะกรอบนะคะ พอหอมเจียวของเราเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะคะ เอาแค่อ่อนๆก็พอเราก็สามารถตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เพราะว่าความร้อนจากตัวหอมเจียวเนี่ยเขาจะอยู่ยังอยู่นะคะ จะทำให้หอมเจียวเนี่ยมีสีที่เข้มขึ้นมาอีก แล้วก็กรอบมากขึ้นนะคะ พักในส่วนของหอมเจียวไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเนี่ยจะมาทำตัวขนมหม้อแกงกันนะคะ ใช้ไข่เป็ดนะคะ วันนี้ใส่ลงไปในชามผสมค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบเตยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราใช้มือเนี่ยนะคะ คนขยำให้ไข่กับใบเตยเนี่ยเขามีความเข้ากันนะคะ เวลาที่เราขยำเนี่ยไข่เขาจะเริ่มฟูแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของใบเตยด้วยนะคะ การที่เราเอาใบเตยไปขยำกับไข่แบบนี้เนี่ยจะทำให้ดับกลิ่นคาวของไข่เป็ดด้วยนะคะ ขยำไปเรื่อยๆเลยค่ะ สักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มมีฟองฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆแบบนี้ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ขยำแรงๆเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเศษของใบเตยเนี่ยมันจะหล่นลงไปมากหรือว่ากลัวจะเป็นเศษเล็กๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องกรองอยู่ดีค่ะ ขยำจนไข่ขึ้นฟูแบบนี้เราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ใช้มือขยำต่อได้เลยค่ะ จนกว่าน้ำตาลเนี่ยจะละลายนะคะ ในการทำขนมเนี่ยวันนี้เราใช้เป็นมือขยำนะคะ ซึ่งสมัยก่อนการทำขนมเนี่ยเขาก็ใช้มือกันนะคะ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อื่นๆ แต่ว่าการที่เราจะใช้มือได้เนี่ยเราจะต้องทำความสะอาดนะคะ ล้างทำความสะอาดให้ดีอย่าให้สกปรกนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวขนมของเราเนี่ยจะไม่ถูกสุขลักษณะนะคะ หลังจากที่เราคนขยำจนน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ กะทิที่เราใช้วันนี้เป็นหัวกะทินะคะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยแหละค่ะ ขยำต่อค่ะ ขยำจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี น้ำตาลละลายดี ไม่เป็นเม็ด ไม่เป็นก้อนนะคะ แล้วก็กะทิก็เข้ากันดีกับตัวไข่ แบบนี้นะคะ แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเนี่ยเราจะใส่น้ำมันหอมเจียวที่เราบอกเอาไว้ตอนแรกนะคะ ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ขยำต่อค่ะ จนทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ เมื่อขยำจนทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะนำในส่วนผสมของตัวนี้เนี่ยไปกรองค่ะเพื่อนๆ กรองทั้งหมดหนึ่งรอบค่ะ เป็นการกรองเอาเศษใบเตยออกนะคะ แค่ในขั้นตอนที่เราขยำตัวใบเตยกับไข่เนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกหอมมากแล้วนะคะ มีกลิ่นหอมของขนมหม้อแกงที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ค่อนข้างหอมมากๆเลย จากนั้นเนี่ยหลังจากที่เรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถั่วค่ะ อันนี้เป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ ที่เรานำไปนึ่งจนสุกแล้วก็นำมาตำหรือว่านำมาปั่นให้ละเอียดนะคะ ต้องละเอียดมากๆนะคะ ใครจะนำเขาไปปั่นกับกะทิก็ได้ หรือว่าจะนำมาตำแบบเราให้ละเอียดก็ได้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ใช้ช้อนเนี่ยคนให้เขาละเอียดดีนะคะ ไม่เป็นเม็ดไม่เป็นก้อนในตัวน้ำกะทิเลยแบบนี้นะคะ ต้องเป็นเนื้อเนียนๆเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ แบบนี้เราก็จะนำตัวเนื้อขนมหม้อแกงของเราเนี่ยไปใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ใส่ลงไปให้เกือบเต็มพิมพ์เลยนะคะเพื่อนๆ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นพิมพ์ขนาดกลางกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษไขค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาติดตัวภาชนะนะคะ การทำขนมหม้อแกงแล้วเวลาที่เราต้องนำถาดมาล้างเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเบื่อมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรองด้วยกระดาษไขแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเขาเข้าเตาอบค่ะเพื่อนๆ อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบ องศานะคะ ใช้ไฟบนล่างพัดลมด้วย แล้วก็ใช้เวลาอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่ว่าเตาอบของแต่ละบ้านความร้อนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะ หมายถึงว่าการกระจายความร้อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องคอยหมั่นสังเกตด้วย เมื่อเราอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาของขนมแบบนี้ เราจะต้องพักเขาเอาไว้ให้เย็นสนิทก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำเขามาโรยหอมเจียวค่ะ ตอนนี้เราก็พักจนเขาเย็นดีแล้วนะคะ นำหอมเจียวที่เราเจียวเอาไว้เนี่ยมาโรยเลยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูหอมเจียวของเรานะคะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวชิมให้
ตอนที่เราตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเนี่ยสีของเขายังเป็นสีอ่อนๆอยู่เลย พอเวลาที่เราปล่อยเอาไว้จนเขาเย็นสนิทดีเนี่ย เขาก็จะกรอบแล้วก็มีสีเหลืองทองสวยแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังมากๆด้วยในการเจียวหอมเจียว เพราะว่าถ้าเราเจียวให้สีพอดีเป๊ะแล้วค่อยสะเด็ดน้ำมันเนี่ยเขาจะไหม้แล้วก็จะมีกลิ่นกลิ่นไหม้แล้วก็รสขมด้วยนะคะ ก็เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมหม้อแกงถั่วของเราในวันนี้นะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ จริงๆเราเป็นคนชอบกินขนมหม้อแกงนะคะ แต่เคยคิดว่ามันน่าจะทำยากก็เลยไม่ได้ลองทำสักทีนึงนะคะ จนหลังๆมาเนี่ยไป ปรับสูตรเปลี่ยนสูตรนิดๆหน่อยๆก็ได้ออกมาเป็นขนมหม้อแกงสูตรนี้นะคะ ซึ่งมันทำง่ายมากๆเลย หากใครชอบรับประทานเนี่ยแนะนำให้ลองทำ รับประทานเองดูนะคะ เพราะว่ามันทั้งสนุกแล้วก็ทั้งอร่อยเลยนะคะ เพื่อนๆ ส่วนรสชาติเนี่ยเราก็สามารถปรับได้เปลี่ยนได้ตามชอบเลยนะคะ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องสวนครัวด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ